สลามอะลัยกุมครับวันนี้น้องๆจากมอ.ปัตตานีนะครับ Major English Program นะครับมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆนะครับ
ซ้ายยกขึ้นชูมือขวาก็ชูขึ้นมาให้ดี ซ้ายยกขึ้นชูมือขวาก็ชูขึ้นมาให้ดี เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เอามือจับเข่า จับกลุ่ม เอ๊ะ เอามือจับเข่า จับกลุ่ม6 คน หกคนหกคนอยู่ไหนหกคน หกคนหกคน ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม คราวนี้ ครั้งสุดท้าย ตั้งใจฟังคำสั่งดีๆ รอบนี้อนุญาตให้ขยายวงได้ ต้องใช้พื้นที่ พี่ๆพร้อมนะคะ พี่ๆดูน้องด้วยสามสี่ซ้ายยกขึ้นชูมือขวาก็ชูขึ้นมาให้ดี ซ้ายยกขึ้นชูมือขวาก็ชูขึ้นมาให้ดี เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เอามือจับเข่า จับกลุ่ม จับกลุ่ม10 คน ฟังดีๆ ฟังพวกพี่ๆ แล้วก็ดูท่าตามไปก่อนนะคะ ฝึกหันหน้ามาหาพี่หันหน้ามาหาพี่
ให้น้องๆทำตามด้วย
พี่ๆร้องให้ฟังแล้วน้องๆทำท่าตามโอเคไหมคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง สามสี่ Five finger five finger clap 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 four finger four finger flutter fly three finger three finger meow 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 two finger two finger jump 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 one finger one finger ตอน5 นิ้วเราทำยังไงคะ แมวแมวแมว two finger two finger jump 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 กระต่ายกระโดด one finger one finger เข้าใจหรือ ยังโอเคหรือยังเอสหรืออ๋อ Finger butterfly three finger three finger meow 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 two finger two finger jump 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 one finger one finger เก่งมาก ต่อไปเราจะแบ่งกลุ่มแล้ว เพื่อไปทำกิจกรรมแต่ละฐาน พร้อมหรือยังคะ ผู้ชายตั้งแถวหนึ่งแถวค่ะ ผู้หญิงมาต่อแถวฝั่งนี้ได้เลย โอเค Sit down Sit down ผู้ชายกลุ่มนู้นตั้งมา Four finger four finger butterfly three finger three finger meow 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 two finger two finger jump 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 one finger one finger SDG จะเป็นเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ เราจะทำยังไงให้โลกเราน่าอยู่มากขึ้น จะมีเป้าหมายในการรักษาโลกของ ไหน เก่งมากชื่อน้องอะไรคะ น้องชามิน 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 อ่ะคนนี้ปอไหน พี่เขาชื่ออะไร จำชื่อพี่ให้ดี พี่ชื่อ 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 โอเค เก่งมาก กลุ่มที่สองจะได้
รอเล่นอยู่ ลองทำชื่อฐานให้ได้ก่อน ลองทำก่อน เร็ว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  ใครไม่โอ แต่บราโอ ลอง Two finger two finger jump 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 one finger one finger
โอเค พี่นับนะ one two three เราจะต้องหลับตา
ใครไม่หลับอดเล่นนะ
หลับตา
หลับตาเลยหลับตาเลยหลับตาเลย
หลับตา
หลับตาเลยครับ
แป๊บนึงอีกรอบอีกรอบนะ
พี่จะใช้เพลงในการจับกลุ่มน้องๆ
Hah? Ya, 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 arum ya.
ให้น้องลุกขึ้นยืนก่อนนะคะ แล้วก็ฟังเดี๋ยวพวกพี่จะร้องเพลงให้ฟัง
Stand up please everyone.
จูราขาเก็บก่อนลูก เก็บใส่กระเป๋าก่อน
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรพี่จะบอกให้
ทุกคนหลับตา
ห้ามเปิดตานะ
ห้ามเปิดตานะ
ห้ามเปิดนะ
พี่อัดดูด้วยพี่อัดดูด้วย
เห็นนะใครเปิดตาเห็นนะโอเค เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเข้าไปจับกลุ่มน้อง
โอเค โอเค
ยืนตรงนี้เลย โอเค ยืนเป็นกลุ่ม
โอเคค่ะ เดินมาเดินมา
อันนี้คือหนึ่งสองหรือว่ากลุ่ม
ผิด
กลุ่มเดียวกันครับโอเค
โอเคไปฝั่งนู้นนะคะ โอเคตามมาเลย jump
jump jump jump
โอเคชนกันแล้ว
เจอกันแล้วให้เป่ายิง
ให้บอกยิงชู
อ๋อไม่ได้จินตะสา
ซุปเปอร์ดาวซุปเปอร์ดาวซุปเปอร์ได้กันเลยได้กันเลย
นี่ของคุณไหม
เป่ายิงฉุบมีนกเห็นน้ำอย่างเดียวนะ
อเด็กอเด็กอเด็กเป่ายิงฉุบยังไงที่นี่ต้องเอาตามพวกเยอะเลย
เอาปืน
ปืนนกน้ำเหรอ
ปืนนกน้ำ
นกน้ำแม่
ปืนนกน้ำ
ปอเดะละเนี่ย
โอเค
ประตูเป่ายิงฉุบปุ๊บเป่ายิงฉุบปุ๊บ
แล้วก็ ดูนะถ้าใครชนะ ให้ไปต่อแต่ถ้าใครแพ้ให้พูดว่า
แพ้
แล้วก็ไปเข้าแถวใหม่
นี่อ่ะกะกะกะนี่อัลลอฮ์แหละประตูกะโอเคมุลากะอัลลอฮ์แหละประตูกะวิ่งกลับไปที่แถวเดิม
แล้วก็มาต่อหลังเพื่อนคนที่
ส่วนการชนะก็ให้วิ่งไปต่อก็คือคนถัดไปก็จะเข้ามา
รีบมา
หยุดหยุดหยุดไปหยุดเอ้ยไปเอ้ยหยุดต่อแพ้แพ้แพ้ เดี๋ยวแพ้แพ้แพ้ เจอ เออไปไป แพ้แพ้แพ้ ฮาริกี่กี่กี่
ไม่ต้องจุดโอเค โอเคเข้าแถวใหม่เข้าแถวใหม่
นาย
แบนเนอร์แบนเนอร์
แพ้แพ้เอาแถวใหม่
นั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลย
เอ้ เอ้า เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ยังยังยัง เอ้ย เอ้ยแพ้แพ้แพ้ นั่งนั่งนั่ง เย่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  เอ้าเป่า เออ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  อะไรอ่ะ คืออะไร อะไรเนี่ยนี่ เออชนะไปต่อ เร่เร่กลับกลับ เออ
นี่ค่ะ
Tepuk ku mak lah. Boleh nak ada mung.
โอเค Ada apa teh? Kuning. Kuning ภาษาอังกฤษอะไรคะ Yellow.
สีเหลือง Red. จะเป็นของที่เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ใช่ไหมแล้วก็คือไปอะไรนะ
ผ่านกระบวนการ
ผ่านกระบวนการเพื่อมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็ถังนี้สีอะไรถังนี้สีอะไร
เป็นรีไซเคิลนะคะแต่อาจจะไม่ได้มีทุกขยะนะ เรามาดูขยะแรกกันนะคะ ตัวอย่างแรกโอเค ตัวอย่างแรกอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย กล่องนมนะคะ กล่องนมภาษาอังกฤษเรียกว่า milk carton.
Milk carton.
อีกรอบหนึ่ง milk carton. Milk carton อยู่ในขยะอะไรคะ
Recycle.
อีกรอบหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า bottle. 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 โอเค เก่งมาก อันนี้ขวดน้ำนะคะ ที่รีไซเคิลได้ก็คือจะเป็นขวดน้ำที่มีความหนา Bukan nipihแบบ nipihแบบtuนะ Nampak tak? สามเหลี่ยม recycle นะคะ โอเค Nampak tak? โอเค โอเค เก่งมาก
กล่องกระดาษ Jabe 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 ต่อตะหอะไรนี่นะ Hak ni. Jabe ke apa? Jabe tisu. Ha, supaya kak tissue box. Tissue box.
แบคทีเรียดีหรือว่าไม่ดีเอ่ย
ไม่ดี
ไปอยู่ในขยะอันตราย
แปะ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 มือก่อน แปะมือ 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 ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน แปะมือ นั่งลง นั่งลง มุสลิมะนั่ง นั่ง ให้นั่งข้างตะปีหน่อย แปะมือก่อน เรียบร้อย นั่งลง ฮานาน แปะมือ
โอ้ ผู้หญิงเสร็จแล้ว ผู้หญิงเสร็จแล้วนะคะ ผู้ชายเร็ว
อะไรแล้วนะ คืออะไรอ่ะ
กล่องนม กล่องนมนะคะ อยู่ในขยะรีไซเคิลค่ะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์รีไซเคิลนะคะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะ แล้วชิ้นสุดท้าย
มีไหมเอ่ย
มีไหม มีไหม
มีไหมนะ
นี่ไง
เอ้ย เก่งมาก
กล่องแรกถูกหมดเลย
กล่องแรกถือว่าเรายังไม่มีการหักคะแนนในกลุ่ม นี่ค่ะ กล่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขยะทั่วไปเนาะ มาดูกันนะ
อ่ะ อันนี้เศษขยะใช่ไหม
ใช่ไหม
เศษกระดาษ
กระดาษถูกต้อง
อันนี้
แมส
อันนี้กล่องแมส
ถูกไหม ถูก โอเค เก่งมาก
โอ้ ผู้หญิงเก่งมากเลย
No, no, no,
อาแบะชี้ละหรือเปล่านะ Gapo lagi? กระต่ายภาษาอังกฤษเรียกว่า ถ้าแมวล่ะ Cat. ถ้าหมาล่ะ Dog. ถ้าปลา Fish. ถ้าเสือ
Lion. Tiger.
Tiger. สิงโต สิงโต Lion. Good job. ม้าลายรู้ไหม ม้าลายคืออะไร คืออะไรอะ Dok. Dok kena, okey, tak apa. สัตว์สงวนก็คือสัตว์ที่อยู่ในการคุ้มครอง ก็คืออยู่ในตามพระราชบัญญัติตามกฎหมายที่บอกไว้ว่าห้าม ใช่ ห้ามจับ ห้ามล่า ห้ามเลี้ยง ห้ามนำมาครอบครอง Kalu kitoไปดูที่สวนสัตว์อะไร สัตว์อะไรสวนสัตว์น่ะ Hok tu yo ถูกตามกฎหมาย เพราะว่า yo มีใบรับรองว่าสามารถ
Rumah.
อ๋อ
การเผาไหม้ใช่ไหม ถูกต้องเหมือนกัน
ถูก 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 คือเวลาเผาใช่ไหม มันก็จะเป็นควัน
ควันอะไรที่ก่อให้เกิด
Asap api, asap api.
Asap keto. Keto ภาษาอังกฤษ Keto ภาษาอังกฤษ
ไฟ ไฟภาษาอังกฤษ ไฟภาษาอังกฤษเท่าไหร่
อีกรอบหนึ่ง ไหน รถภาษาอังกฤษเรียกว่า ไฟ ว่าสภาพ udara hok kito duk ni lah jadi beno.
Angin, angin.
Panas. Sejuk.
Rom. Rom, rom, rom.
มีหน้าเราเมืองไทย
ต้องไปที่ไหนถ้าจะไปเล่นหิมะ
London, London, London.
ดังๆ
Animal.
แมวในภาษาอังกฤษเรียกว่า หมาในภาษาอังกฤษเรียกว่า ลา ลา เสือ ควาย
Buffalo.
อะไรอีกดี หมู
หมู
โอเค คำต่อไป คำว่า ออกซิเจนคือสิ่งที่เรา
Nyawa.
ถูกต้อง ต่อไปคำว่า คำว่า พลาสติก พลาสติก พลาสติกคืออะไรบ้าง
ขวดน้ำ
ขวด ยาเบ้ค่ะ คำสุดท้าย อันนี้เมื่อกี้ทุก
คนแบบไม่รู้อ่านอะไรตอนนี้จำได้หรือเปล่าไม่รู้คำนี้อ่านว่า
Pollution
แปลว่า มลพิษอะไรที่ทำให้เกิดมลพิษ ควัน อย่างควันรถค่ะใน รถในภาษาอังกฤษเรียกว่า รถ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ควันที่เกิดจากไฟไฟในภาษาอังกฤษเรียกว่า Fire เก่งมาก
การกลั่นแกล้ง การกลั่นแกล้งภาษาอังกฤษอะไรนะคะบูลลี่ คิดว่าบูลลี่หรือว่าการกลั่นแกล้งเป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะ ทำไหมคะ ไม่ดี
เช่นบูลลี่อะไร
บูลลี่อะไรคะ
เช่นบูลลี่อะไรโรงเรียนเรา
แกล้งเพื่อนหรือเปล่า
แกล้งเพื่อนคิดว่าแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะไม่ควรค่ะทำไมคะ
ขอบคุณด้วยว่ะ
นั่งไปตั้งแถวพี่พาไปเลยพี่ ไหนโอเค นั่งเป็นแถวเลย คนที่มาแล้วโอเคนั่ง
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ สนุกทำไมถึงสนุกพี่ทำกิจกรรมยังไงบ้างทำไมถึงสนุก ได้
อยากให้พี่มาอีกไหม จริงไหมแกล้งพี่หรือเปล่าวันนี้ เอาไม่ โอเค
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
เนซูลาชอบพี่คนไหนมากที่สุดคะ
ฟานี่
คนไหนฟานีอ่ะ ฮะ คนไหนฟานี คอเลียไม่รู้จักเลยคนไหนฟานี
<laughs>